ถ่ายแล้วเหรอ
<laughs> สวัสดีครับ
หิวข้าว
โทษทีครับมา late
ไม่เป็นไรแต่หิวข้าวมากถือให้ไหม
นัดบ่ายสองมา late เกือบครึ่งชั่วโมง ไม่เป็นไรถือได้
สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะไม่ได้คุณต้องขับรถสองมือจะขับมือเดียวได้ไงล่ะ
<laughs> จริงเหรอ
สวัสดีค่ะทุกคนไม่หิวข้าวมาก
อยากกินอะไร
กินอะไรก็ได้แต่แบบของง่ายๆนะมีข้าวด้วยขอมีข้าวหิวอ่ะ
ได้ เดี๋ยวพาไปกิน plan ของวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแวะเอ็มควอเทียก่อนเราแวะซูเปอร์นะ
ทำไมไปซูเปอร์
เดี๋ยวซื้อของกลับไปทำกินที่บ้าน
ให้เบสทำให้เหรอไม่ทำ
เออทำให้กินหน่อยได้ป่ะ
ข้าวไข่เจียว
แล้ว
ได้ปะ
ได้
จริงเหรอกินข้าวไข่เจียวเฉยๆเลยนะ
กินได้ผมกินง่ายครับ
ปกติเรียบร้อยอย่างงี้ปะ
ปกติเรียบร้อยครับผมเป็นคนเรียบร้อยเข้านอนเร็วตื่นเช้า
ถือศีลห้านะเข้านอนเร็วตื่นเช้า
<laughs> ไม่ ปกติเบสนอนเร็วปะ
ก็แบบพยายามไม่ให้แบบถึงตีหนึ่งตีสองเดี๋ยวพักผ่อนไม่พอ
แต่ Patrick อะนอนดึกไง
ทำอะไรคะนอนดึก
ดู YouTube ครับดูช่อง Kamsing family แต่เห็นมีแต่ผู้ชายมาออกอะเอาจริงๆอะแบบเห็นแบบไปกินข้าวกับผู้ชายกินกับพระเอกละครอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไงแล้วทำไมไปไม่ได้หรอ
เออ
พี่อ่ะให้หนูพูดของพี่บ้านหนูไปดูมาแล้วพี่มีผู้หญิงมาออกเยอะมากและคุณจะมีเป็นแบบว่าสโลแกนว่าจะต้องให้ป้อน
อ๋อ <laughs> เฮ้ยรู้ด้วยธรรมเนียมของทางช่อง
ดูเหมือนกันค่ะเราจะมาออกช่องเขาต้องทำการบ้าน
หนักจัด ก็เดี๋ยวหาอะไรกินรองท้องก่อนแล้วกันเพราะว่าเบสตั้งแต่เช้าไม่ได้กินอะไรเลยนะครับแล้วเดี๋ยวอยากจะลองให้เบสทำกับข้าวให้
ได้
Patrick กิน
ข้าวไข่เจียว
เดี๋ยวทำด้วยกันแล้วกันทำด้วยกันแล้วเดี๋ยวไปเดินซูเปอ้ร์กัน
ได้ เออได ได้
เดี๋ยวไปเจอกันที่เอ็มควอเทีย
ไปค่ะ
ชอบกินอาหารไทยเหรอ
ใช่ชอบกินร้านข้าวต้มมาก
ข้าวต้มเหรอโอ้มีร้านข้าวต้มอร่อยมากเลยอยู่แถวบ้าน Patrick หลอกชวนแบบไปบ้านเลย
เอาที่ร้านนั้นน่ะเหรอ
เออร้านนั้นนะที่วันนั้นบอกอะที่คุณเทผมอะ
โกรธปะเวลาโดนแบบผู้หญิงเทโกรธปะ
ไม่โกรธครับ
<laughs>
<laughs> สรุปเบสจะเรียกว่าพี่ใช่ปะ
ให้เรียกว่าอะไร
สรุปพี่น้อง
ให้เรียกว่าอะไรอะ
เรียกเธอไม่แต่เธอไม่เคยเรียกนะ
เธอกับเขาเหรอ
ก็ได้นะ
จริงเหรอหนูจะชินไหมวะพี่เป็นพี่อะพี่ไม่เคยเรียกใครว่าเธอถูกปะ
<laughs> ไม่เคย
แล้วเคยแทนตัวเองว่าเขาไหม
ไม่เคย
มันก็ต้องใส่อันนี้จะได้ไม่ซ้ำไงจะได้ไม่ซ้ำคนอื่น
จริงเหรอ โอเค <laughs> ไม่
ชอบผู้หญิงทำอาหารปะ
ไม่ซีนะไม่ติดว่าจะต้องทำอาหารเป็นเลย
เขาชอบไงเขาก็เลยแบบพูดแบบเอ้ยไม่ต้องทำอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยแบบเอ้ยทำไมเธอทำอาหารไม่เป็นวะอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเอาคลิปเนี้ยให้เธอดูว่าแบบเธอพูดเองนะ
<laughs> กินเยอะๆนะครับ
ตักให้เก่งมากจนกินไม่หมดแล้วเนี่ย
ใช่ปะ โหได้แคร์ดีขนาดนี้ ไม่มีอีกแล้วพูดเลย
เชื่อพี่จีบน่าจะไม่ทันหนูหนูจีบผู้ชายเก่งมาก
จริงเหรอ
จริง
นี่คือเบสจีบ Patrick ใช่ไหม
เอางั้นเวลา ตั้งรับดีๆนะ
<laughs> ต้องรับดีๆ ธรรมเนียมของทางช่อง
ไม่ต้องรอค่ะป้อนเองเลยจบ
<laughs> ไม่ต้องรอ เพื่อนๆคือเขาจีบผมอะ เราก็ว้าวุ่นเลยอะ
หล่อมากไม่ไหว
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ค่ะเขินเลย
บอกน้องเขาอย่างว่านี่แฟนใหม่
No
<laughs>
เธอรีบเนาะ
วันนี้เบสบอกให้ทำอะไร
สเต็กค่ะเราคุยกันแล้วว่าเราจะทำสเต็ก
ทำได้นะเอาไม่ไหม้นะ
อะไรนะไม่ไหม้หรือไม่ไหม้นะ
ไม่ไหม้
ไม่ไหม้ หรือไม่ไหม้นะหรือเอาไม่ไหม้
เอาสูตรประจำตระกูลเบส
โอ้โห ตระกูลเมย์ต้องกินส้มตำแล้วแหละ
<laughs> จริงป่ะ
เออที่บ้านเป็นคนอีสานส้มตำปูปลาร้าอย่างเงี้ยได้ปะ
กินได้
หรือจะกินส้มตำเอาไหมล่ะ
เฮ้ยทำได้เหรอ
ทำได้
เขาบอกมีอันนี้น้ำต้มกุ้ง
แต่ลูกนั้นน่ะใหญ่แต่ว่าไม่สวย
อันนี้สวยใช่ไหม
แล้วต้องมี
แล้วคนเนี้ยสวยป่ะ
น่ารักคุณ
<laughs>
ตัวจริงน่ารักมาก
อุ้ยน่ากินจังเลย
ไป
อยู่กับหนุ่มสายเปย์วะ หยิบอะไรก็ได้หมดเลย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเหลือโอริโอดีวะ
เอา โอโอด้วย
เอาหมดเลยเหรอ
เอาหมดเลย นี่
ครบแล้วปะ
ยัง
ใช่ก็ยังไม่ได้ครบกัน
<laughs> สรุปเป็นไงกันแน่
เอายังไง
<laughs>
ถ่ายคลิปเฉยๆไม่ใช่เหรอ คุณดูเขินๆนะคุณ Patrick คุณอยู่กับสาวอื่นไม่เขินเลยนะ
คนนั้นผมไม่ได้คิดจริงอะเด็ก
เอาแล้วให้หนูโสดสักปีหนึ่งก่อนนะไว้ใส่ชุดว่ายน้ำให้หมดก่อน
เอ้าก็ไม่ได้ว่าอะไรหน่อยใส่ชุดว่ายน้ำ <laughs> ไม่ห่วง
แต่คุณไม่ห่วง เราถ่ายคลิปกับผู้ชายได้ไหม
ชิลชอบก็ ได้
จีบผู้ชาย
ได้
ดูหน้าดู
<laughs> จีบผู้ชายจีบยังไงคอนเทนต์เปล่า
แบบคอนเทนต์ไปคอนเทนต์มาแล้วแบบเอ๊ะจริงๆไง
แล้วใครจะไปยอมมันให้จีบจริงใครจะไปยอม
ไหนโชว์นะเสน่ห์ปลายจวัก
<laughs> เดี๋ยวก่อน
อะไร
อยู่กับโอมฟิตเนสด้วยนะครับอันนี้มีคนไกล
ไหนเลยตัวมั่วเลยวะ
ต้องเอาส้อมจิ้มเนื้อเพื่อให้รสชาติอ่ะมันเข้าไปข้างใน
ถือว่าคืนนี้เป็นเมนูแบบฟิวชั่นนะครับจะมีแบบว่าสเต็กแล้วก็มีอาหารไทยนะครับส้มตำแบบปลาร้านะครับ
ส้มตำ มันคือนี่ชอบกินสเต็กอันนี้ชอบกินส้มตำอย่างนี้เหรอโรยอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับโรยอย่างนั้นนะครับแล้วโรยให้ทั่วๆนะครับ
ไม่เห็นทำเลยอ่ะจกตาสาวให้สาวมาทำอาหารในที่บ้านจ้ะใช่อันนี้เขาเป็นสูตรเขาใช่ไหม
ใช่ครับ มันเป็นสูตรของตระกูล
นี่นะครับ
หน้าตาดีมาก
ขอบคุณครับ
4 เม็ดเยอะไปปะ
อันนี้ต้องปอกกระเทียม
อ๋ออุ้ยมาแล้ว
โอ้
อ่า
ปิดสิ มันอร่อยไหมอ่ะซีเรียสที่สุดก็คือส้มตำนั่นแหละ จะอร่อยไหมอ่ะ ชนะ
จริงเหรอ
หรือชนะ
เป็นไง
ไม่อร่อยนะแซ่บอีหลี
บ่ได้โม
บ่ได้โม
รู้จักไหมรู้จักไหม
ไม่ได้โม
ไม่รู้ว่ามาจากไหน
มาจากไหน
อ้าวจบแล้วจบแล้ว
ไม่อะไรกันเลยไหม
พ่อเบสชอบพูดคำนี้เป็นสโลแกน
ไม่ได้โม้จบแล้ว
แซ่บอีหลีบ่ได้โม
แซ่บอีหลีบ่ได้โม
ว้า
และอมรู้ด้วยเหรอ
อย่างเงี้ยเขาอย่างเงี้ยคนละคนนะ เอาอย่างเงี้ย
อันนี้ยุ่งยงอันนี้คือสมจิตคุณไปเวนักร้องซะแล้วคุณโอม
อ๋อแกง โอเคเอาจริงนะแล้วคุณอะไรเนี่ยคุณจอนอีกแล้วเหรอผมจะได้กินข้าวกันสองคนน่ะ
เฮ้ย คุณจะพาผู้หญิงมาบ้านสองคนไม่ได้
เอ้ย
เดี๋ยวเป็นข่าว
เป็นข่าวอะไรเป็นไปแล้วเนี่ยมัน
หล่อจังหู้
เฮ้ย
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 ดีนะ
เขาเจ้าชูไหมพี่โอม
ไม่
ไม่ครับเฮ้ยเป็นไง ไม่ครับชูครับ
ที่แบบสาวๆมาคอนเทนต์หมดเลย
เอาเทนทำไมไม่เอา
คอนเทนต์บอกว่าคอนเทนต์ไม่เคยแบบไม่เคยมีคุยนอกจอพระเอกมีคู่แข่งเยอะปะ
ไม่มี
ใช่เปล่า
ใช่
เป็นไปไม่ได้เว้ย
ทำไมคิดว่าเป็นคนจีบเยอะ
มันเรื่องปกติว่าผู้หญิงน่ารักอะไรมันก็ต้องมีคนแบบจีบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวป่ะบางคนก็อาจจะมีเข้ามาแต่เขาไม่ตอบก็ได้นะ
ไม่เล่นด้วย
เออไม่ชอบก็ไม่ตอบไปตอบทำไม
แล้วมันชอบแพทริกอะ <laughs> เอา
เอา
เอาเลยผมรอฟังอยู่
ชาวเน็ตท่านหนึ่ง ไม่อยากให้ทุกคนเห็นหน้าพี่โอมมากว่าแบบกูอยากรู้
ว่า
อมนี่อยากรู้มือสั่นนะ
insight
Insight Exclusive
อ้าวพี่ Patrick เขาน่ารักไงเขาโตแล้วไงในกล้องอาจจะดูแบบว่าตลกใช่ไหมแต่ว่าชีวิตจริงคือเขาแบบโตแล้วเขามีการวางแผนอนาคตเหมือนผ่านโลกมาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเออทั้งที่อายุ26อะไรเงี้ยถือศีลแล้วว่าคิดดูคนเรามันถือศีลนะมันต้องผ่านอะไรมาขนาดไหน
ใช่ปะ
คุยเรื่องผมไม่เกี่ยวฟังอยู่
ชาวเน็ตเป็นชาวเน็ตอยู่เขาเป็นชาวเน็ตอยู่
เป็นชาวเน็ตตัวแทนหมู่บ้านอ่ะ
ตัวแทนหมู่บ้านอยู่เก็บข้อมูลอยู่
เออ
ไหนไหนร้องเพลงนี้เปิดเพลงแล้วแบบไหนโชว์สิเร็วๆ
ชื่อเพลงว่า Sprinter
ลองดู cigarette เอาเดอะบัตรดับโพสต์ดับ อินเลย
Smoking cigarette making codeine up with the Finnegan
เป็นไงอันนี้เป็นไง
ไม่ฟังเลยภาษาไทยก็ยังไม่ฟังเลยเพลงฮิปฮอป
ขอเพลงหนึ่งให้พี่แพทริกหน่อย
วาสนาผู้ใด
โอ้โหได้เลย
<laughs>
TikTok อ่ะ
หนูอยากมีวาสนาจังเลยค่ะเออ
ผมมาฟอคุณไปก่อนรู้ป่ะ
จริงเหรอตอนนั้นเหรอ
แพทริกฟอร์ไปนานแล้ว
ตอนไหนตอนไหน
ช่วงที่แบบถ่ายกับซิมเป็นร้านไก่ซิมอะไรอย่างเงี้ยนะช่วงนั้นน่ะเหรอ
อุ้ยไปร้านไก่ซิมยังโสดได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์อยู่เลย
คือตั้งแต่ช่วงนั้นแพทริกฟอร์ไป
พอมาไม่ทักมา
ก็เรายังไม่เคยเจอกันเลยก็ไม่อยากจะแบบ
คนด
ไม่รู้
ี
เจอกันก่อนอะไรอย่างงี้ผมไม่ได้ DM แบบพร่ำเพรื่อหน่อยแบบว่าอยากจะเจอกันก่อนอะไรอย่างงี้
ไม่เห็นไม่รู้เพิ่งรู้ตอนมาเจอที่หลังก็ทักเลยนะไม่ทักรักไม่เกิด
มันมีทีหลังอะ <laughs> ไม่ทางรังไม่เกิด
เมืองเราไม่เกิด
เออไม่ทักรักไม่เกิดนะเว้ย
ไม่ต้องพูดอย่างนี้เลยเดี๋ยวคนไปทักเยอะ
เอาไปเขาก็ไม่ตอบเปล่า
หนูคนดี
เห็นไหมเอาไปเขาไม่ตอบ
ไม่ตอบใช่ไหม
ไม่บอก
เฮ้ย
เฮ้ย
สัญญาเปล่าสัญญาเปล่า
กลัวเลยเฮ้ย
ตายแล้วเราไม่ได้ถือศีลห้าด้วย
โอเค
แสดงว่าขี้ห่วงนะเนี่ยก็ดูดิคุณแบบกีดกันมากเลยนะห้ามนู่นนะ
อืม
คนทักมาขี้ห่วงไหมขี้หึงไหมชัวร์
ก็ห่วงวันเนี้ย
ห่วงชัวร์ขี้หึง
มันนิดนึง
อ่า
คืออย่างนี้จะอธิบายให้ฟังคือถ้าเกิดผู้หญิงเขาทำให้เราสบายใจอ่ะมันก็ไม่ห่วงไม่หึงหรอกผมไม่ใช่คนขี้หึงอ่ะมันไร้สาระมันเด็กๆเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมานั่ง
มันทุกข์มันทุกข์
อ่าใช่
ห่วง
อืม
นี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันไม่เคยหึงหวงเลยค่ะ
เป็นไง
ชื่อสุด
เป็นไงนะชิลเป็นไง
ชิล
ฮะไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ชิลชิลชิลแล้วเป็นไง
ไม่หมายถึงว่าเป็นไง
ชิลไงไม่เช็คเลย
แต่มีแฟนอ่ะถึงแฟนจะเจ้าชู้รู้ทั้งรู้นะก็ไม่เช็คโทรศัพท์นะไม่ยุ่งก็คือปล่อย
คือจะบอกว่าแมวตัวเนี้ยน่าสงสารมาก
ทำไมอ่ะ
มันกำพร้า มันไม่มีแม่ มันมีแต่ daddy อ่ะ
อืม
มันยังไม่มีหม่ามีอ่ะใช่ไหม ตอบด้วย
จริงเหรอ
ตอบด้วยถึงเวลานะครับที่น้องวาก้าของผมจะเลือกหม่ามีนะครับถ้าเกิดว่าคนนี้คือหม่ามีให้ร้องเหมียว
น้องหน่อยลูกทำงานหน่อยลูกเร็วทำงานหน่อยเร็ว
อ้อนหน่อยอ้อนอ้อนหน่อยอ้อนหม่ามีหน่อยไปหาหม่ามีหน่อย
เบะ ลองดูเขาเลือกแล้ว
แล้วเขาเดินมาหาแสดงว่าใช่
นี่โอ้โห
นี่ ไม่มีแม่แล้ว
โอ้
วิ่งหนีแล้ว อดแล้วแหละ
เรียบร้อย เฮ้ย
เฮ้ยเขาวิ่งเข้าบ้านว่ะ
หนักเลย
หนักแล้ว
มาหาหม่ามีก่อน
พี่ Patrick สู้ชีวิตมาก ทำไมอุ้มไง
เออ
เดี๋ยวสิ
เย้เย้อยู่เฉย
โอ้ โอ้ เรียกแม่สิลูก
แม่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 
พ่อช่วยสุดฤทธิ์นะ
อ้อนด้วยอ้อนด้วยเป็นไง
ซึ้ง
ดีใจอ่ะได้เจอแม่
มันดีใจ
เดี๋ยว ได้เจอแม่แล้ว
อุ้ยเขาจับมือ
ขอบคุณนะพ่อบอกงี้
พี่ตลอดเลย
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ที่ทำให้หนูได้เจอคุณแม่สักที
เออ
นี่
เฮ้ย
เห็นป่ะติดแล้วติดแล้วติดแล้วคุณนะ
เฮ้ยอุ้ยอยู่นานนะไหนบอกให้อุ้มไง
ก็นี่เขาเลือกแล้วไง
เลือกแล้ว
เขาเลือกหมามีแล้ว หายไป
เออเฮ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยบ้าไปแล้ว เขาเมี้ยวได้ไหม
โอ้ไม่เป็นไรนะ
เขาเมี้ยวได้ไหมอยากรู้เมี้ยวอย่างเงี้ยได้ไหม
ปล่อย
เฮ้ยนี่อุ้มแบบนานมากเลยนะ
ปกติไม่เคยนานขนาดนี้ถามโอมอันนี้พูดจริงไม่ได้โกหกเลย
ไม่ค่อยนานไม่ค่อยนาน
เขาจะลงแล้วเขาจะ
ไปเลย
จริงอะถ้ามันยิ่งพาออกไปข้างนอกมันเรียบร้อยนะ
เคยพาออกไปปะ
เคยไปคาเฟ่แมวอะไรเงี้ย
อ๋อ
เอ้ยไว้พาไปปะจะได้สานสัมพันธ์แม่ลูก
ได้ จีบสาวเก่ง
ก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวเผื่อพาไปวะครับ
ได้ให้คลิปนี้ถึงเท่าไหร่ดีกว่า
โอเคปะ ปกติช่องผมก็วิวก็ไม่ค่อยเยอะหลักพันพอถึงถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 วิวนะครับผมจะพาเบสกับ
พี่พูดว่า EP หน้าพาไปเลยดีกว่า
เออ
1,000 วิวเนี่ย
หาวันว่างเลย
เออ
ล็อกคิวไว้เลย
นัดวันเลยเออ
คลิปนี้ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็1วันกับเบสคำสิงห์นะครับยังไงก็ฝากไปกดไลค์และ subscribe ช่องเบสด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะฝากติดตามพี่ Patrick ด้วย The one you know
ช่วยมาติดตามผมด้วยนะผมจะพาเบสออกอีกนะครับโอเค
ได้ได้เลย
บ่อยๆนะ
ได้
เดี๋ยวไปบุกถึงบ้านเลย
ได้
แต่เดี๋ยวไปเจอพ่อแม่เขาดีกว่า
ได้
ได้โอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Dangerous, I don't care what you were doing, baby, come with us. I don't know if anybody wanna fall with us. I don't get it, baby, you said that you wanted us, why you running up? Dangerous, I don't care what you were doing, baby, come with us. I don't know if anybody wanna fall with us. I don't get it, baby, you said that you wanted us, why you running up?